เดี๋ยวผมกำลังภาพบอล ครับมาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับครึ่งเวลาแรกเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สีน้ำเงินชนายุทธ เอสีแดงสุทัศน์พม่า หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาสักครู่ประชาสัมพันธ์ไป เป็นสองหนึ่งขออภัยด้วยครับนึกว่าเข้าลูกที่ รังสรรค์ยิงไม่เข้าเข้าหน้าต่างครับเกมเริ่มเลยครับชนายุทธเคลียร์บอลเล่นก่อนเลยครับอ้าวโสธรบุญมาโอ้โหลูกนี้เร็วที่สุดในโลกเลยครับเนี่ย โสธรบุญมา หมุนกล้องตามไม่ทันเลย โอ้โห โอ้โหเคลียร์มายิงปุ๊บ ยิงปั๊บเลยครับ ขึ้นนำแล้วอันนี้ของจริงเลยครับสองประตูต่อหนึ่ง
สีแดงไงอีท
เริ่มเกมใหม่มา เข้มทั้งคู่เลยครับวันนี้ โสธรอีกที ไม่ได้ครับ เลขสิบสี่ฝั่งนี้ครับ วรสิทธิ์วิสาเวชครับวรสิทธิ์ ไปที่โสธรเปิดมาทะลุให้กับ หมายเลขสิบสี่วรสิทธิ์วิสาเวชลงจากแรกที่พงภพปาสิริพงภพมาให้พิทักษ์การเรืองแสงโดนชาลีบางทีลูกมาถึง อุทัยครับอนุภาพไทยเทเวศอนุภาพยังไม่ให้ใครครับ อนุภาพขึ้นหลังไว้ ให้กับปัญญาวิเชียรสารออกมาทางซ้าย พิทักษ์เจอกับหมายเลขสี่วางไว้ได้แล้วลูกนี้ หมายเลขสี่โสธรบุญมา โอ้โสธรเนี่ยซัดไกลเลยครับ ขอโทษนะลูกเพ่ <laughs> ผมไม่ได้เจตนา กรรมการ <laughs> กรรมการ โอ้ลูกนี้พงพบ มีการฟาวเกิดขึ้นครับลูกนี้ โดนทำฟาว ว่าลูก ชุลมุนแล้วครับลูกนี้ ผู้ตัดสินสุพรรณคำนินเรียกผู้ดูแลทีมลงไป ปฐมพยาบาล เป็นการฟาวครั้งที่หนึ่งด้วย หนองเปงนี่เป็น แชมป์ แชมป์จังหวัดนะครับหนองเปงปีนี้ก็ได้เป็นแชมป์อีกแล้วจะไปแข่งฟุตบอลไทยมินิสเตอร์ครับ ที่ จังหวัดตากครับ น่าจะปลายเดือนนี้หรือไงนะถาม อาจารย์นพลบริวารอีกที โอ้โหลูกนี้แหมกาจะเกี่ยวเปลี่ยนทางไม่ได้ครับปริญญาวิเชียรสาร สองต่อหนึ่งสีน้ำเงินยังนำอยู่ครับชนายุทธเอ โอ้ลูกนี้ไปเกี่ยวได้เหนียวแน่นะครับคือหลังมาตั้งต้นใหม่ ที่ชาลีลูกยังได้บอลอยู่ที่ วุฒิสิทธิ์วิสาเวชไปให้โสธรบุญมา บอลออกด้านข้างไว้ก่อนครับ ผู้ตัดสินสะพานสมิงให้ทางฝั่งทีมสุทัศน์ผ้าม่าน ได้กินกินริมเส้นเข้ามาเข้ามือรัฐกิจบุญถนอมกว้างเปิดมาให้กับวุฒิสิทธิ์วิสาเวช โดนดักไว้ที่ ปิญญาเปิดให้กับพงภพโดนบังชาลีเอ้าพงภพแยกคืนได้จ่ายออกซ้ายไปยิงไม่ได้ครับรัฐกิจบุญถนอมผู้สาวตัวเคลียร์ไม่ได้ครับ เกือบไปเหมือนกัน แต่กินกินริมเส้นเข้ามาครับทางฝั่งทีม สุทัศน์ผ้าม่าน เปิดมาติดโสธรบุญมาออกเส้นหลังไปครับได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ตามอยู่ครับสีแดงหนึ่งต่อสองสุทัศน์ผ้าม่าน ชนายุทธสีน้ำเงินนำ มาแล้วครับได้ไหม อุทัยเวชมาพิทักษ์กันเหลืองแสงพิทักษ์หาบอลจ่ายทะลุมาให้ โอ้โหลูกนี้พงภพ เกี่ยวไม่ถึงครับ เกมใหม่ครับทางฝั่งทีมวุฒิสิทธิ์วิสาเวช ชาลีผังคี ชาลีเปิดมาอ้าวพิทักษ์การเรืองแสงยิงไกลทันทีครับ รัฐกิจผลสนองผู้สาวตัวเซฟด้วยเท้าได้ครับ เกือบไปเหมือนกัน รัฐกิจผลสนองเปิดได้ โอ้โหลูกนี้ชาลีเอี้ยวตัวแอนรับไว้เลยครับ ออกซ้ายมาอีกทีนึง ขอคืนหลังให้โสธรบุญมาโสธรจ่ายไม่ทะลุครับติด เดือดติดนะครับลูกนี้พงภพพาสิริ มาเลยครับชาลีแต่งหนีไว้ยิงมุมแคบไม่ได้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้โห ฟุตซอลมันทุกคู่เลยครับวันนี้ งานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังสนุกมันอีก สี่คู่นะ ยิงไกลครับโอ้โหลูกนี้โอ้โหลูกกระเด้งเปลี่ยนทาง หมายเลขสิบสามครับ ประการพุทธานดงครับ ประการพุทธานดงยิงประตูให้ทีมชนายุทธเอขึ้นนำสุทัศน์ผ้าม่านเป็น สามประตูต่อหนึ่งครับ นี่ก็เป็นศิษย์เก่าของโค้ชเสกสรรสิริพงศ์ของกำแพงเพชรเอฟซีเหมือนกันประการพุทธานดง เริ่มเกมใหม่ครับ สองฝั่ง วันที่สิบสองนี้ กำแพงเพชร เรียกคืนสู่เหย้านะ อานุภาพไทยเทเวศครับ จะเล่นตรงนี้ขึ้นไปฮะ อานุภาพไทยเทเวศ ของสุทัศน์ผ้าม่าน ยิงอ้าว ฉลับโดนหมายเลขสิบหกชาลีผางชีไปฮะ อ้าว ตามมาเป็นสองต่อสามครับ เอาละครับสนุกเลยครับ หายใจรดต้นคอกันเลยครับ ชาลี โดนอนุภาพไทยเทเวศจิ้มออกด้านข้างมา ขอเวลานอกทางฝั่งทีมชนายุทธเอนะ โอ้โหสนุกครับ คู่ต่อไปเตรียมตัวเลย ลุงกระจกอิฟอลูมิเนียม ลุงกระจกส่งไปรายชื่อมาแล้ว
ครับอีทอลูมิเนียมครับส่งใบรายชื่อด้วยนะครับชื่อเล่น ด้วยนะครับหมายเหตุ ตอนนี้ลูกกระจกส่งมาแล้วครับ ตอนนี้เหลือการแข่งขันอีกสามคู่นะฮะ ตอนนี้มีห้า อีท
ก็ใกล้
ส่งเดือน
ใกล้จะถึงฟุตซอลชายเมืองลาวอีกแล้วทีนี้
ครับเดือนมิถุนาเจอกัน
อ่า แชมป์เก่ามาด้วยวันนี้ลุงกระจกและแชมป์ร่วมอ๋อ ใช่ไหมลุงกระจกใช่ไหมแชมป์ร่วมใช่ไหม ฟุตซอลชายเมืองลาวใช่ไหม อ่าแชมป์ด้วยกัน ก็ถือว่าเข้าชิงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน อีกสักครู่จะได้พบกับแชมป์ฟุตซอลชายเมืองลาวปีที่แล้วนะ มาเต็มสูบว่าวันนี้ มาดูช่วงต่อเวลาที่เหลืออยู่ครับ จากทีมชนายุทธเอ ประการพุทธานดง พลิกกินเส้นไปให้กับ หมายเลขแปดครับ สุเชษฐ์หาสนนท์โสธรหลังสันหลังสันเนียนไทยสง หลังสันคืนหลังมาให้โสธรบุญมาโสธรล็อกเข้าขวาไปจ่ายได้แล้วยิงไกลเลยครับโอ้โหลูกนี้ ประตูรับกระชอกมาแล้วเปิดมาทันทีนะครับ ให้กับหมายเลขสองไหลคืนหลังมาให้กับ หมายเลขอะไรมองไม่ชัดพิทักษ์กันเรืองแสงหมายเลขเจ็ดสุเชษฐ์ครับอานนท์ต้มศรีบุญครับหมายเลขเจ็ดทางฝั่งสุทัศน์ผ้าม่าน สามต่อสองครับสีน้ำเงินนำ ครึ่ง เวลา แรก ความมันยังอยู่หลายคู่ครับ ยิงไกลเลยครับว่าติดโสธรบุญมา เริ่มเกมใหม่ทางฝั่งนี้ยิงไกลเหมือนกันข้ามคานครับตรงนี้ นำลูกเดียวนี่ยังหายใจไม่ทั่วท้องนะครับทางฝั่งทีมที่นำ รัฐกิจบุญถนอมผู้สาวโตเปิดมา วันนี้เสียฉัตรไม่ทราบมาหรือเปล่า เสียฉัตรบุญถนอม ลางโคไม่ทราบปีนี้ ไม่ได้ส่งมั้ง โอ้ยลูกนี้ไปได้นะครับพลาดนิดเดียวโดนจับมาให้กับหมายเลขสองโอ้โหนี่ หมายเลขสองนี่ชนายุทธพุ่มใจ เร็วเร็วทั้งคู่นะครับ ฟุตซอลปีนี้มันทุกปีครับ วัดราชพฤกษ์สัทธาราม น่าจะเป็นวัดเดียวในกำแพงเพชรนะครับที่ส่งเสริมกีฬาได้อย่างยอดเยี่ยม โสธรบุญมา เริ่มต้นมาที่ อุทัย อนุภาพไทยเทเวศครับ สุทัศน์อ้าวอานนท์ต้มศรีบุญโดนดักไปได้ที่ประการพุทธตาลงเอาไม่อยู่ครับตรงนี้ เอาครับ ได้ฟรีคิกทางฝั่งทีมสุทัศน์ผ้าม่านครับตามอยู่ สองต่อสามครับ ของกำแพงต้องถอยให้ได้ระยะ ผู้ตัดสินสุพรรณคำนิน เรียก กำแพงของทางฝั่งชนายุทธ สุทัศน์ยิงเข้ามาเข้าหน้าต่างครับ เริ่มเกมใหม่ครับทางฝั่งทีมชนายุทธรังสรรค์เนียนไทยสงฆ์ รังสรรค์มา โอ้โหลูกนี้ไปได้ไหม ปราการพุทธตาลงปราการ มาให้กับ หมายเลขสิบห้าเบลเลยครับตรงนี้สิบห้า สุรวุฒิจันแดงเปล่า ไม่ใส่เบอร์ให้ เปิดเกมใหม่ครับพงษ์ อานนท์ต้มศรีบุญอานนท์ออกขวามา ให้กับสุทธิพงษ์ประดิษฐ์ ออกเส้นหลังเลยครับ นำอยู่ครับทีมสีน้ำเงินชนายุทธเอสามต่อสอง เปิดเกมใหม่ครับที่รังสรรค์เนียนไทยสงฆ์ รังสรรค์ มองไกลจ่ายเรียบไปให้กับ เอาไม่ทันครับ สุรวุฒิจันแดง ยังพลิกไม่ได้ครับคืนหลังมาให้กับอานนท์ต้มศรีบุญ อานนท์ควบเร็วไปแล้วครับยิงมาติดซ้ำได้ไหมประตูเซฟโอ้โห รัฐกิจบุญถนอมครับ ชอบเล่นเป็นผู้รักษาประตูครับถนัดครับ สุรวุฒิจันแดง อ๋อ ไม่ทันมอง ฟาว โอ้โห เกือบไปครับตรงนี้ มียืนคู่กันอานนท์ต้นศรีบุญหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสี่ครับอานุภาพไทยเทเวศ ตามอยู่ครับสีแดงสองต่อสาม ถึงเส้นเลยครับนี่ โอ้โหลูกอันตรายเลยครับตรงนี้ระยะอันตราย อานนท์ต้มศรีบุญหมายเลขเจ็ดหมายเลขสี่อานุภาพไทยเทเวศ อานนท์ทำท่าง้าง สองจังหวะ โอ้โหก็ยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหเกือบไปครับ <laughs> ครึ่งเวลาแรก ความมันยังอยู่อีกหลายคู่ครับ ทางฝั่ง ขอเวลานอกไปแล้วยัง ขอไปแล้วใช่ไหม ขอไปแล้วนะ
ขอได้ครึ่ง ทั้งเกมเหรอทั้งเกมครั้งเดียว
ครึ่งหนึ่งครึ่ง
ครึ่งละครั้งครึ่งละครั้ง
ก็ผมยังไม่ได้ขอเลยครึ่งหลัง
ก็ขอไปแล้วครับตะกี้รอบแรกขอไปแล้วเนี่ยเขามาขอกันแล้ว
ครับครับขอโทษครับ
ครับผม
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยในครึ่งหลังใช่ไหมอาจารย์ในครึ่งหลัง
อ๋อครึ่งหลังแล้วครับ ยิงมาติดบล็อกครับ โดนโต้บังแล้วลูกนี้ ยังนำอยู่เหมือนเดิมครับ เกมไม่ต้นครึ่งแรกดูเพลินครับ ครึ่งเวลาหลังครับหลังสันเนียนไทยสง หลังสันหาบอลเนียวทางขวาไป เดินมาที่ สุรวุฒิจันแดงออกซ้ายมา โอ้นี่สุเชษ ออกไปติดอานนท์ต้มศรีบุญครับ สุเชษหาสนนท์ที่สุเชษหาสนนท์หาบอลควบเร็วไปเลยครับ ไปได้ไหม โอ้โห เร็วทั้งคู่ครับลงกันฝุ่นตลบนะครับ สุรวุฒิจันแดงไหลขึ้นหลังให้หลังสันเนียนไทยสง หลังสันล็อกหลบมาพาบอลหนีโยกวูบวาบเข้ากลางตอกส้นมา โอ้โหฟาวครับตรงนี้ผู้ตัดสินปานทองจันพุทธ คู่ต่อไปอิทอลูมิเนียม โอ้โหนี่ แชมป์ชนแชมป์เลยครับลงกระจกกับอิทอลูมิเนียม ถึงเวลาหลังครับช่วงเข้าสู่โซนท้ายเกมนะครับ สีน้ำเงินชนายุทธ เอยังนำอยู่ครับ สีแดงสุทัศน์ผ้าม่าน อ้าวรังสรรค์ตัดได้กลางสนามนะจ่ายทะลุมายิงทันทีครับโอ้โหนี่ โอ้โหหมายเลขสิบสี่ครับ วุฒิสิทธิ์วิสาเวชครับ ขึ้นนำห่าง เป็น สี่ต่อสองครับ
ดูฝั่งตรงข้ามช่วยเปลี่ยนสกอร์ด้วยครับจากเลขสามเลขสี่ครับ
ไอ้หนูเสื้อเขียวตรงสกอร์ใส่ให้หน่อย อานนท์ต้มสีบุญ โอ้นี่เสื้อสวยสวยขอจับดูหน่อย ฟาวครับคนเห็นบอกแบบนี้ไม่ได้ครับ <laughs> วิ่งไม่ทัน จะเสียหลักขอจับหน่อย ฟรีคิก ของทางฝั่งทีม ชนายุทธครับ การแข่งขันครั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุกรายทุกรายการนะในช่วงพักคู่ต่อไปให้อาจารย์อำพลบริวารประชาสัมพันธ์มีร้านอะไรบ้าง สัดไก่ข้ามคานครับลูกนี้ วุฒิสิทธิ์วิสาเวชครับ สีแดงสุทัศน์ประมาณ อานนท์ต้มศรีบุญให้พงภพพาสิริ จ่ายไม่ทะลุครับติดหัวที่สามจ่ายมาพลาดเหมือนกัน พงภพพาสิริ ออกซ้ายมาให้กับปิญญาวิเชียรสารปิญญาให้พงภพ พงภพเปลี่ยนไปทางซ้ายอานนท์ต้มศรีบุญ หนีไปไม่ได้ครับโดนโต้แล้วครับลูกนี้วิเชียรหาตนจ่ายแล้วมาให้กับหลังสันสะดุดบอลนิดเสียจังหวะโอ้จังหวะนี้ไม่ทันครับถลำไปครับ โอ้โห เล่นมาที่สุรสิทธิ์จันแดงครับ ออกมาให้กับ วุฒิสิทธิ์วิสาเวช เปิดแคบมาเอาลูกนี้สุเทพไม่ทันครับโดนดักได้ที่ ปิญญาวิเชียรสามโดนทำฟาวครับ ฟาวครั้งที่สี่ ของพบพาสิริ จะเล่นฟรีคิกลูกนี้ขึ้นไปครับตามอยู่ครับสองต่อสี่สุทัศน์ประมาณ อ๋อติดหลังสันซ้ำอีกทีก็ติดครับ อ๋อศอกออก <laughs> นึกว่าโดนฝั่งตรงข้ามที่แท้โดนพวกเดียวกันครับ อานนท์ต้มศรีบุญเล่นสั้นมา ให้กับพงภพโอ้ไปทางแคบเจียมทะลุไปสุเขตหาถนนเหมือนแปดเข้าไปทันครับ โดนโต้ออกมาออกเส้นข้างครับตรงนี้ ช่วงท้ายเกมครึ่งเวลาหลังครับ สุรสิทธิ์จันแดงออกขวาไป เอาลูกนี้ไม่ทันครับลูกนี้หัวที่สิบวิสาเวช อิฐอลูมิเนียมคู่ต่อไป พบลูกกระจกครับ สุเทพหาสนนท์เปิดไปอ้าวลูกไม่ถึง หมายเลขสิบสองนี่ธวัชชัยผมบทครับ โอ้เข้ามือ รัฐกิจบุญถนอมครับผู้สาวโตของ ชนายุทธเอง ไปได้ไหมลูกนี้ ธวัชชัยผมบท อานนท์ต้มเสียบอลของสุทัศน์พามาศได้บอล พาไปทางแคบยิงหักข้อเข้ามาโอ้โห ผมพบพาตรีเกี่ยวนิดเดียวครับน้ำหนักดีมากนะครับตรงนี้ของพงภพพาตรีทำให้สุทัศน์พามาศตามมาเป็นสามต่อสี่นะครับเอาเลยครับหายใจ ลดต้นคอแบบ สุดๆแล้วครับตอนนี้ เป็น ที่หนึ่งกับที่สองในสายครับสายหนึ่งมีสองทีมนะ เปาะมาให้กับชาลีผางทีจ่ายริมเส้นมา บัง อานนท์ตบศรีบุญ ชาลีผาคีอาโต้กลับเร็วของทีมนี้นะครับไปได้ไหมทีมโอ้โหลูกนี้เหยียบขาดสวยงามครับของชาลีผาคี โอ้โหกำลังหายใจลดต้นคอตรงนี้หนีห่างไปเป็นห้าต่อสามนะ โอ้โห ชาลีผาคี ครับและแล้ว ผู้ตัดสิน ที่สี่กดกิ่งให้สัญญาณผลและการแข่งขันคู่หลังๆผลปรากฏว่า ทีมชนายุทธเสื้อสีน้ำเงินขีดขาวก็เอาชนะทีม สุทัศน์ผ้าม่านไปอย่างสุดมันนะครับห้าประตูต่อ สามครับ แล้วก็เดี๋ยวสักครู่ให้อาจารย์อำพลบริวรรณประชาสัมพันธ์ผู้สนับสนุนรายการก่อนที่จะพบกับลูกกระจกกับทีม อิฐอลูมิเนียมครับ